เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ ARK Ascended มีการอัปเดตเพิ่ม Extinction เข้ามาแล้วครับผม แล้วไม่ได้เพิ่มมาอย่างเดียวครับ ยังมีเพิ่มไดโนเสาร์ในตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าโคตรใหญ่โคตรเท่ และฉายาเขานี่ Titan Killer ครับผม อ่า แล้วนอกจากนั้นก็จะมี Bobtail นะครับซีซั่นสามผมได้ทำการซื้อ ดี แอล ซี มาแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยลดเหลือ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็จะมีแบบพวกอัปเดตรถติดอาวุธทำให้เกมเนี่ยมันดูเหมือน Mad Max นะครับ เออบรรยากาศ Wasteland นี่ดูเถื่อนขึ้นมาเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปชมเกมกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตัวละครของเราก็จะเป็นน้องมิยาบิแสนสวยนะครับคนเดิม อ่าพื้นที่มีให้เลือกทั้ง Easy ระดับ Hard เราไปกลางๆแล้วกัน Medium เป็นโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่มีซาก ปรักหักพังเยอะ
You've reached the end of your path, Survivor.
เขาบอกว่าเราเนี่ย
Just as Helena Walker once did.
มาถึงจุดสิ้น สุดของการเอาตัวรอดนะครับเหมือนที่เฮเลนา
It is here that she and her allies faced their final battles.
วอลเกอร์ได้ทำเอาไว้ เธอแล้วก็เหล่าพันธมิตรเนี่ยเผชิญ หน้ากับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย
It's up to you to make sure their sacrifices weren't in vain.
ขึ้น อยู่กับนายแล้วว่า นายจะทำให้การเสียสละพวกเขาเนี่ยสูญเปล่าหรือเปล่า
The alien element that ended our world
เหล่าพวกเอเลี่ยน
has willed a titanic adversary into being,
ได้มาที่สู่ โลกนี้นะครับ รวมถึงพวกไททันด้วย
to rule in the ruins.
ก็มายึดพวกซากปรักหักพังบริเวณนี้
Find a way to dethrone that king,
จะต้องหาทางโค่น
and you'll clear the way for me to call down the arts,
ราชันลงให้ได้ เจ้าจงเคลียร์ทางเพื่อข้า ให้ข้าได้
enabling nature to be reseeded.
เรียกอาร์คมาสู่ที่นี่ เพื่อทำให้ธรรมชาติได้ ฟื้นฟู
Humanity and Earth's many creatures,
เหล่ามนุษยชาติ
and evolution itself,
และสิ่งมีชีวิต บนดินแดนนี้จะได้ฟื้นฟูตัวเองกลับเข้า
can be restored.
สู่สภาวะเดิม
Helena Walker wanted it so.
เฮเลนาวอลเกอร์ต้องการแบบนี้
No.
ไม่สิ
I wanted it.
ฉันนี่แหละที่ต้องการ เอา
I may be the one who waits,
สรุปเลยไอ้นี่ เอามันคือเฮเล นาวอลเกอร์
but I'm still Helena too.
เว้ย โอ้โห เราเพิ่งจะรู้ว่าเฮเลนาวอลเกอร์คือคนนี้นี่เอง
I remember everything now.
มันลืมตัวเองไปเหรอ โอเค ฉันจำได้ทุกอย่าง
The struggles I faced, the losses I felt,
แล้วตอนนี้ ฉันสัมผัสได้ถึงการสูญเสีย
and the love that I found.
และสิ่งที่ฉันรัก
<laughs> I can see the world through my own eyes again.
ฉันมองเห็นโลกนี้ด้วยตาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
And Survivor,
และท่านผู้รอด ชีวิต
I'm certain of one thing now.
ยังมีอีกหนึ่งสิ่งแล้ว ล่ะ
You got this, mate.
ก็คือท่านฝากด้วยนะ สหาย โอ้โห อลังการไหมขนลุกเลย ภาระแบกมาที่กูอีกแล้ว <laughs> ต้องสู้ชีวิตสุดๆ เพื่อไม่ให้เฮเลนาวอลเกอร์ผิดหวัง
Ah,
อ่า และนี่ดูเหมือนว่าจะเป็น Bobtail ที่ผม
there you are. I was wondering where you two got off to.
ซื้อมาครับ อ่าเจ้ามาอยู่ที่นี่เองเหรอสองคนนี้
Yeah.
ใช่
Well, don't you want to hear about how me and your old man saved the world?
อ๋ออยากจะฟังเรื่องเล่า ของข้า กับพ่อ เจ้าที่
The first world, I mean.
ช่วยโลกไว้หรือเปล่า
Earth?
ก่อนอื่นเลย
Santiago's told you about Earth, right?
โลกก็หมายถึง
Yeah, but Dad's not like he was in your story.
Earth นั่นแหละ Earth ก็คือโลก นะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เราข้ามไปก่อนแล้วกัน <laughs> มันจะเยอะเกินไป เรื่อง Bobtail เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึก เพราะเราไม่ได้ดูเลยตั้งแต่อันแรก เรามาเริ่มที่สามจะงงนิดนึง โอเค เฮ้ย detail สวยงามครับ มีเปิดเปื้อน เฮ้ย มันมีบางอย่างร้องอยู่ข้างหูเรานะ ตัวอะไรวะ อ่ะ กูเจอหินเลย เปิดมาเจอหินแล้ว โชคดีเลย ในแบบที่ค่อนข้างหาหินยาก เฮ้ย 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 มันหนี เอ้ย เอาดิ เอา ไอ้นี่ Archaeopteryx เหรอ กูนึกว่า raptor เอ้ย เออ หวดก่อน น่าจะจับไม่ยากมากหรอกมั้งตัวนี้ เอามาช่วยบินได้ เอาให้หลับ เอาให้หลับอุ้ยเวลเจ็ดสิบจะหลับปะเนี่ย เออ เร็ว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 มึงต้องหลับ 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 มันจับแบบยังไงแล้ววะ น่าจะใส่อาหารนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้โห มันหลับยากมาก อืออือไม่คิดสู้เหรอ ไม่คิดสู้ งั้นหวดอย่างเดียวละกู เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องเติม damage แล้ว มันจะได้ตีมันได้แรง อ่า เรียบร้อยครับ เอาทีนี้หายเลยมึง สวยแล้ว ถ้าหายอย่างนี้หายากแล้วครับหมูนี่หินใหญ่มาก หินพวกนี้เก็บได้ปะเนี่ย โอ้หินตรงนี้ชัดเจนเลยว่ะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ด้านนู้นเป็น Enforcer ตรงนี้สามเขา น่าจะหาไม่เจอแล้วอ่ะ งั้นเตรียมอุปกรณ์เบื้องต้นก่อนละกัน เราต้องการต้นไม้ ต่อยมาเพื่อจะได้ thatch ในการ craft อุปกรณ์แรก ก็คืออันนี้ครับ อ่า ผมถ่ายคลิปนี้นะครับ เป็นสิบสิบรอบ เพราะว่าถ่ายห้าทีเกมหลุดห้าทีเกมหลุด ไม่รู้รอบนี้จะหลุดหรือเปล่า โปรแกรมอัดก็ไม่สามารถอัดมันได้ ต้องใช้เครื่องอัดนะครับ มาช่วย เอาละ เตรียมอุปกรณ์พื้นฐานก่อน อ่า แล้วก็มีชุดหนังอีกชุดหนึ่งที่เราต้องการ เนี่ยครับ ตอนนี้ Bobtail ผมสามารถเรียนรู้ engram ได้หมดแล้ว เรียบร้อย เมื่อกี้มันน่าจะเป็นขวดที่เราไปซ้อมเป้ายิงปืนอะไรพวกนี้ได้ อ่า ชุดนี่เดี๋ยวเราใส่ชุดธรรมดาไปก่อน จะรอเป็นชุดหนังเลยก็ยังไม่มีของ จะได้ช่วยป้องกันตัวเองไปด้วย speed ไปเรียบร้อย เสื้อได้แล้ว ทีนี้ก็เตรียมธนูก่อน ธนูก็ใช้ thatch เยอะ มี thatch แล้วก็มีไฟเบอร์ ไฟเบอร์มา ไฟเบอร์มา ลื่นไหลดีนะครับ ไม่มีปัญหา ทีนี้เอา flint เยอะๆหน่อย เคาะไปแล้วก็ระวังไว้ด้วย เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะบุกมาเมื่อไหร่ แต่น่าเสียดายตัว Archaeopteryx เมื่อกี้มาก ถ้าเราจับมันได้ช่วยร่อนได้ดีมาก ทีนี้ธนูหนึ่งอัน แล้วก็ลูกดอก ลูกดอกได้ห้าสิบ อัพ crafting skill ได้ สำหรับคนที่ถามว่าเพิ่ม crafting skill ยังไงตัวนี้นะครับ มันต้องลาก command ini นะครับเข้าไปใส่ใน server setting ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นระดับ advanced user เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไปสามารถเรียนรู้ได้ มันน่าจะมีคนสอนบ้างนะครับผม ผมก็เคยสอนเอาไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปมันน่าจะหายไปแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน เฮ้ย หมา เฮ้ย นี่หมาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่หมาใหม่ที่ว่า Bobtail ปะเนี่ย ผมว่าใช่ว่ะ ใช่ใช่ใช่ จับไงก่อน Put taming food on ground แล้วมันกินอะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกินอะไร อันนี้มันเป็นของหมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Armadoggo อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันน่าจะกินของพิเศษอาจจะกินเป็นเนื้อหรือเปล่าวะ ซึ่งเนื้อเราก็ยังไม่มีนะในตอนนี้ โชคดีมันไม่กัดผมเว้ย ข้างหน้านู้นข้างหน้านู้นก็มีอีกเหรอเนี่ย อันนี้ baby ป่ะ ดูตัวเล็กๆอ่ะ ไม่ใช่ baby นี่หว่า อ๋อแสดงว่าตรงนี้มีหลายตัวถ้าเราเปิดมันตัวหนึ่งนี่มันมันแดกกูแน่ยกตี้ เดี๋ยวต้องไปหาโดโด้เมื่อกี้ตรงนู้นมีโดโด้อยู่เจอตัวโดโด้แล้วครับตอนนี้เลเวลร้อยสามด้วย ดีดหัวดีดหัวโอ้โหเลือดสาด อีกทีนึงเรียบร้อยขออภัยด้วยที่รุนแรงไปนิดนึง เอาละจัดคลับมาหนึ่ง ขวานตอนนี้ขาดอะไรก็ขาด flint เอ้า เราเอา flint ไป craft ไอ้นี้หมดเลยลูกดอกงั้นเดี๋ยวนี่เราเฉาะอันนี้ได้เราได้เนื้อมาแล้วครับนิดหน่อย มันก็น่าจะยังไม่เพียงพอแล้วผมว่าเราต้องหาหินก้อนใหม่ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้น่าจะได้ ต้องเตรียมขวานมาด้วย ขุดมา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  เอาละเอาขวานมาก่อนแล้วครับตอนนี้ แล้วก็แคมป์ไฟโบล่าด้วย โบล่านี่เผื่อไว้เผื่อเจอ raptor นะครับถ้าเจอ raptor นี่เป็นปัญหาแน่นอน อ่ะโบล่ามารองเท้ามา ทีนี้เลือดไปสองร้อยห้าสิบ stamina สองร้อยนะครับผมแล้วก็ damage damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า speed หนึ่งร้อยสี่สิบห้า fortitude สามสิบโอเคเรียบร้อย ทีนี้ลองไปโยนเนื้อดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะกินเนื้อหรือเปล่า เราก็ต้องเอาเนื้อใส่ไว้ที่เลขศูนย์ก่อน อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นเอาเวลแค่สามห้าเองเหรออ่ะโยนไปพี่ กินเปล่าวะเฮ้ยมันดมดมมันดม มันดมมันดม ไม่แน่มันอาจจะกินก็ได้นะ ฝูงมันอยู่นู่น เฮ้ยมันกินมันกิน มันกินนี่หว่า ใช่ป่าวะเฮ้ยเฮ้ยมันขุดมันขุดอุ้ยอุ้ย มันดำลงไปในดินแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อน มันดำไปไหนก่อน คือผมไม่แน่ใจครับตอนนี้ เนื้อผมยังวางอยู่ บางตัวมันมันเหมือนมันใส่เกราะมาเริ่มต้นเลยอะเฮ้ยไอตัวนี้มันดมอาหารผมแล้วป่ะ กินเลยพี่กินเลยพี่เฮ้ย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  กินไม่ใช่เหรอเนี่ย พอมันกินปุ๊บมันมันจะขุดมันจะขุดหลุมไปเลยว่ะเดี๋ยวผมต้องหาอะไรกินก่อนตอนนี้ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่มันที่หิวอย่างเดียวผมก็หิวเหมือนกันเอาละเติมของก่อน แล้วก็น้ำก็หมดด้วยต้องไปหาน้ำกินบ้าง ข้างล่างมีเปล่าเนี่ยโอ้ ข้างล่างนู้นมันมันเป็นไอ้นี่แล้วนี่หว่ามันเป็นตึก โดดลงไปตรงนี้ตายแน่นอน ลำบากแล้วหาน้ำยาก ต้องลองไปวิ่งเสี่ยงเอาดูข้างหน้าโอ้โหยโอ้ไม่เท่าไหร่อุ้ยเกือบไป กินเบอร์รี่ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะมาหาน้ำเอาดีกว่า ข้างหน้าต้องมีดิ มีปะ ใช่ไหมใช่น้ำไหม ไม่ใช่น้ำแต่ว่าเดี๋ยวนะมันเจอเอ่อโฮโลแกรมรูปโลก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอ้ย ฟ้าฟ้านี้ใช้น้ำไหม ไม่ใช่น้ำ เสียดาย เป็นแค่โฮโลแกรมเฮ้ยแต่ว่ามีลำธาร อุ้ยรอดตายไปดี งั้นต้องเตรียม water skin มาก่อนเลย เพราะว่าหาน้ำยากโอเคอัพมาแล้วเหรอ จัดมาเลยแล้วกัน ได้อันเดียวครับเพราะว่าหนังน้อย อ่ะเอาละเติมก่อน ได้แล้วเฮ้ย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  เฮ้ยมีบางอย่างเกิดขึ้นบริเวณนี้ครับเฮ้ย เฮ้ยระวังเฮ้ยระวัง ตึกจะถล่มปะเนี่ย เมื่อกี้มันเสียงอะไรวะ ก่อนหน้านี้มันมีเหมือนเศษหินเศษดินตกจากตึกนี้ครับ เมื่อกี้ผมออกไปดูวิธีการจับมาแล้วก็หลังจากที่เราโยนเนื้อไปพอมาดมดมครับเราต้องเข้าไปใกล้ๆด้วยครับมันมาดมดมเย็ดเย็ดนะครับสปีดไปใช้แล้วอันนั้น Skibidi นะครับผม ก็เรากด E อีกทีนึงจะเป็นการจับกลับมาที่เดิมนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราโยนเนื้อใหม่ รอบนี้ไม่พลาดเพียงแค่มันมาดมอย่างเดียวครับไม่เป็นปัญหาอ่ะโยนไปแล้ว มันวนกลับมาแล้ววนกลับมาแล้ว วนกลับมาแล้ววนกลับมาแล้วให้มันดมครับแล้วเราก็กด E นี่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  ดมแล้วดมแล้ว เฮ้ยทำไมไม่ได้วะเนี่ย อ๋อมันไปแล้วมันไปแล้วนี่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 ตรงตรงนี้ตรงนี้ ได้ไหม มันไม่ขึ้นให้กด E ว่ะ อ๋ออาจจะเป็นที่ว่ามันไม่ชอบป่ะ มันอาจจะไม่ชอบเนื้ออันนี้ เพราะว่าคนที่ผมไปดูเขาใช้ kibble นะครับผม เดี๋ยวถ้ากด E ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนึง เรียบร้อยครับอ๋อได้โอเค อ๋อมันต้องเป็นจังหวะพอดีเฮ้ยเฮ้ยอย่ากัดกันชิบหายแล้วหมากูโดนลุมอุ้ยอุ้ยยังไงก่อนเนี่ยต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตามไปแล้วกัน ไล่ตามไปเรียบร้อย โดนโดนอุ้ยอุ้ย ฆ่ามันเลยหนู ฆ่ามันฆ่ามันเออเรียบร้อยเสร็จอุ้ยเก็บเรียบ อย่างตึง เลือดแค่หกร้อยกว่า damage แค่สี่ร้อยเก้าสิบสองแต่แม่งตึง ไล่ฆ่าหมดอะ นี่ครับเนื้อ prime มา รู้สึกว่าตอนแรกผมจะใส่ mod แล้วมันจะเกมหลุดมากมายเลยผมก็เลยเอา mod ออกไปครับ ค่าพลังก็จะปรับที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับปกติมันจะ ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง ป่ะ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสาม เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ที่เหลือหนึ่งหมดยกเว้นน้ำหนักนะครับอ่า stamina เพิ่มอีก เลือดไปนิดหน่อย เลเวลมาได้เยอะเลยว่ะ speed สักร้อยเก้าสิบห้า damage damage เลือด stamina อ่ารู้สึกว่าตัวนี้นะครับก็จะมีชุดเกราะมีอะไรมากมาย อ่ะได้ประมาณนี้ก่อนเนี่ย armor ใส่ได้เกียร์ใส่ได้นะครับเราต้องพิมพ์คำว่า dog ป่ะ ถึงจะเจอชุดเกราะของมันเนี่ย Armadoggo armor ก็จะมีโพลิเมอร์ที่อาจจะต้องหานิดนึงครับโหแต่ว่าหน้าตาเขาดูหล่อเหลา เมื่อกี้พอเราจับได้ปุ๊บมันเปิดเราเลยเว้ยแต่ถ้าเราไม่จับมันมันก็ไม่ตีเราก็น่าแปลกเหมือนกัน ที่มันดันเป็นพันธมิตร ดังนั้น ทีนี้เนื้อเนื้อย่างมีมานิดหน่อยไปหมดซะละอ่ะ กินเนื้อย่างก่อนแล้วกัน หิวมากหิวมาก สามเขาตัวนี้เราน่าจะจับเอาไว้นะ หมานี่มันบวกสามเขามันสู้ไหวปะเนี่ย สามเขาเวทเท่าไหร่ สามเขาเวทสิบห้าน่าจะได้อยู่นะไว้ฟาร์มครับช่วยกัน ช่วยกันอุ้ย อุ้ย อุ้ยทำไมเสียงกัดมันดูหนักแน่นเหลือเกิน เมนูพิเศษมีอะไรบ้าง Turn Companion Mode on อันนี้ Companion Mode off อ๋อเหมือนมันจะมีโหมดช่วย โหมด ดำดินโหมดอะไรพวกนี้ด้วยนี่หว่าเนี่ยเราปรับได้เลยแกล้งตายก็ได้นะ นี่ <laughs> เออน่ารักดีว่ะน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวลองอันอื่นด้วยอ่ะ sit on นั่งนั่งนั่งมึงนั่งได้ละ นี่โอ้โห เก่าครับเก่า ใช้ได้ใช้ได้ มีอะไรอีก emote emote โหมดขุดขุด ขุดหน่อยขุดหน่อย ขุดได้เปล่ากูสั่งมึงขุดนะเนี่ย อ่ะอันนี้ได้ขออาหาร เอ้ยเฮ้ยลูกเล่นเขาเยอะว่ะวันนี้เราจะเจาะลึกดูนะครับทำอะไรได้บ้าง ลูบหัวได้นะเล่นกันได้เล่นกันได้แจ๋ว มีอะไรอีก อันนี้เฟส เฟสอันนี้เฟสเฟสคืออะไรคือเตรียมตัวใช่ไหม แล้วก็ who's there นี่คืออะไร ไม่ทำงานเอาอีกที อ๋อน่าจะเป็นการแบบว่า สั่งการสแกนไว้ตลอดเวลานั่นเอง ดำดินดิ ดำดินได้ปะ ไม่ดำอีกทีนึง อ๋อนี่มันมันมีนี่อยู่ มันมีตัวแบบมันนับถอยหลังอยู่อ๋อมันอาจจะต้องเดินไปหา ของแล้วมันจะเป็นประมาณว่ามันจะเจอของอะไรประมาณนี้ป่ะ ตัวนี้ follow distance เหรอ close distance ก็คือระยะใกล้หน่อยอ่าแล้วก็ emote ขอลองที่เหลือหน่อยขุดดินนะโหมดขุดดิน อันนี้เป็นแค่ emote เฉยๆนะ ถ้าเป็นขุดของมันเองจะมีของนะครับผมทีนี้ลองอีกท่านึงครับอ่าท่านี้เป็นท่าแบบโค้งคำนับอ่าประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยเอาละทุกคนทีนี้เราก็เดินทางกันเลยครับผมจะหาพันธมิตรไปเรื่อยๆผมอยากจะได้หมาครับเยอะๆเลย เพราะหมาตัวเดียวนี่น่าจะยังแจ๋วไม่พอต้องมาแบบเป็นฝูงๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาหมาเราเข้าไปใกล้หมาอื่นเนี่ยหมามันจะเปิดเราทันทีเพราะนั้นอาจจะต้อง passive หมาไว้ก่อน ตรงนี้ยังมีหมาอีกป่ะเฮ้ยด้านนู้นมีนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งไอ้หมาเรารออยู่นี่ก่อนหมาตัวนี้เป็นตัวเมียครับชื่อว่าจ้าจ้าครับตัวนี้อ่ะขอใส่ชื่อก่อนแล้วกัน อ่าน้องจ้าจ้า เรียบร้อย ทีนี้ผมจะไปจับด้านนู้นเพิ่มเติม เฮ้ยมันมันกวางนี่หว่าไม่ไม่ใช่หมาว่ะทุกคนกูดูผิดแล้ว สับโดโด้ก่อนนี่นี่เออ เอาเนื้อเอาหนังโดโด้ก่อนอุ้ยไม่ไปโดนหมากูเองอุ้ยเวลเยอะนี่หว่าเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าแย่งอย่าแย่งเนื้อเจ้านายหนู เอาเอาหนังมา เนื้อพรามนี่ฝากไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้ขวานขวานไม่ใช่เราเอามาแล้วเหรอวะลืมติดตั้งเว้ย อ่าโอเค รอเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงว่า มันเป็นหมาหรือมันยังไงซ่อนอยู่หรือเปล่าตอนแรกผมมองเป็นหมาแล้วไปมากลายเป็นกวางน่าจะตาฝาดเท่านั้นแหละ มีไหมมีหมาไหมไม่มีแล้วแหละ สงสัยตากว่าจริงเดี๋ยวถ้างั้นล่อไอ้นี่ไปให้หมาแดกแม่งเลย เออเรียบร้อยเปิด มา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  หิวน้ำอีก กินน้ำก่อน เดี๋ยวนี้ไปตักน้ำเพิ่มได้ เข้ามายังยิงช้ามาก ยิงเข้าไปเลย ยิงเข้าไปเลย ยิงเปิดเข้าไปเรื่อยๆ เว้ยแต่หมาไม่รู้ไหวปะเนี่ยตัวใหญ่อย่างเงี้ย แต่ผมล่อได้ครับ มาทางนี้ทางนี้ หมาเราอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวเราให้หมาสอยจากทางด้านหลัง เฮ้ยเฮ้ยมันมันเริ่มหนีแล้วว่ะ มันหนีมันหนีเฮ้ยเร็วจ้าจ้าเร็วมันไม่สู้ เตรียมเตรียมเตรียม เตรียมเลย แกบวกบวกเลย เดี๋ยวยิงล่อให้เออบวกด้านหลังบวกด้านหลัง นี่ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เออ เออเรียบร้อยเสร็จ นี่โหแท้ซากเรียบโอ้ลูกหลงลูกดอกไม่เหลือไม่ให้เลยเหรอ มี electronic element dust อ่าโอเคอยู่ได้เลเวลใหม่นิดนึงครับ เติมเลือดไปแล้วกัน ทีนี้เรามาด้านนี้ต่อเดี๋ยวผมนะครับจะมาตั้งหลักปักฐานบริเวณนี้แล้วกันดูเหมือนว่าข้างหน้านี้มันจะขึ้นไปข้างบนได้ครับ โดดข้ามมาก่อน แล้วก็เวลาเราหิวน้ำเราจะได้ลงมากินน้ำตรงนี้ได้ จะจ้าไม้ยังวะ เร็ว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 มันฉลาดไหมเนี่ยเฮ้ยมันฉลาดด้วยว่ะมันไม่ได้ลงข้างล่างเห็นป่ะมันเดินอ้อม โอเคเลยเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้หนู ตรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าปลอดภัยเดี๋ยวอยู่นี้แหละ ดูก่อนดูก่อน น่าจะพอได้อยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ลงมาได้ อ๋อโอเค นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราลง foundation เลยแล้วกัน crafting ของเดี๋ยวนะเออเอาเอาหมวกอะไรมาใส่ก่อน เปลี่ยนชุดหนังก่อนแล้วกันในตอนนี้ อ่าแล้วก็ wood foundation ผมว่าผมน่าจะยังไม่ได้เรียนรู้ เรียนรู้ให้หมดก่อน จัดมาให้เรียบร้อย อ่าโอเค ครับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยผมชอบมากดไอ cosmetic อยากจะเอามันออกจริง ขาดเป็นไม้อ๋อไม้น้อยมาก ตัดไม้ก่อนแล้วกัน นี่มีต้นไม้ให้พอดี เก็บให้หมดเลยแถวนี้เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ติดอะไร เฮ้ยพื้นมันไม่ค่อยเรียบว่ะ ถ้าเวลาเราวิ่งมันจะวิ่งลำบากนิดนึงแต่ถ้าลง foundation น่าจะพอดี อ่าสับไปให้หมด อันนี้พังไปแล้วด้านนี้ต้นหนึ่งนี่ไงพื้นแม่งค่อนข้างง่อยๆงั้นเราต้องอยู่ริมหน่อย ไม่งั้นเดินลำบาก เนี่ยต้องเป็นตรงเนี้ยตรงหน้าผาเนี้ยเหมาะมาก เดี๋ยวลองดู craft ได้เท่าไหร่ craft ได้ตอนนี้ได้เจ็ด เอามาหกก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวของไม่พอ เอาเท่าที่ได้ ถ้าลงนี้ได้เลยไหม ถ้าลงตรงนี้เลย มันก็จะเสมอกับตรงนี้พอดีมันก็จะทำให้เราวิ่งแล้วมันไม่สะดุดอ่ะมันก็ลงเสมอมันนี่แหละ นี่แหละตรงนี้แหละ เออเรียบร้อยแจ๋ว เออเดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์ข้างหลังนะครับตอนนี้เอาตรงนี้ยื่นมานี่ก่อน ยื่นไปข้างหน้าได้ปะ ข้างหน้าข้างหน้าไม่ไปวะ ข้างหน้าตรงนี้มันไม่ให้ไปแล้วทุกคน งั้นปิดตรงนี้ไปก่อนแสดงว่าตรงนี้เราต้องต่อเป็นเอ่อ ตัวพื้นที่เป็น ceiling นะครับยื่นมาแทน อันนี้เก็บให้หมดเลย มันจะได้ไม่ทะลุเข้าไปในบ้าน มันจะได้สวย แล้วนี่หมากูไปไหนอะเนี่ย หมาไม่โดดเหรอ หรือว่าหญ้าบังอยู่ ไม่แน่ใจว่าหมาหายไปไหน น่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละขึ้นไปดูดิ อยู่ไหนอยู่ไหน เมื่อกี้ก็ยังเห็นกันอยู่หลัดๆเอ้าอยู่นี่เฮ้ยดูเหมือนว่า มันจะไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยกูกูกูต่อยกูต่อยแบบมีโมโหอะแล้วไม่เดินออกมากูก็ต้องต่อยมึงดิ โง่เกินไง เดินมาดิเดินมาเดินมาเฮ้ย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  เฮ้ยแมงมุมจ้าจ้าบวก เออหู ทีเดียวแม่งกระเด็น เรียบร้อยโอ้โหแม่งโหดว่ะสุดยอด เอาของมา โอ้โหตึงสุดๆ damage เลยทีนี้ damage ก็ไม่ได้โอเวอร์โอวังนะอันนี้ใกล้เคียง official อยู่มากกว่า official นิดหน่อย เดี๋ยวมาดูนี้หน่อย นี่เราได้ฝูงหมาเพิ่มแล้วมันบวกแพ็คไปนะ ยิ่งอลังการมากขึ้นเอาเป็นว่า part นี้เนี่ยเราให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก่อนเพราะว่าผมจะ สร้างบ้านให้เสร็จเลยเอาเป็น part part ไป part นี้ทำสร้างบ้านจับสัตว์หนึ่งตัวประมาณนี้ไม่ใช่ว่าจับสิบตัวไม่สร้างอะไรเลยอย่างเงี้ยน่าเบื่อ เก็บต้นไม้ก่อน มาดูอย่างนี้สีมันเปลี่ยนนิดๆนะเวลาอยู่ในที่ร่ม ตรงนี้มีหมูตัวหนึ่งเอาหมูไปด้วยดีปะเนี่ย ไหนๆจะจับแล้วก็จับหลายๆตัวหน่อยจับตัวเดียวน้อยไปเอาหมูสักตัวหนึ่ง หมูนี่เดี๋ยวใช้สากกระเบือก็ได้ ผมล็อกด้วยโบล่าได้อยู่แต่ต้อง passive หมาให้ดี <laughs> ไม่งั้นหมากูแดก เอาละมาเวลเท่าไหร่ก็ว่าไป ไม่ต้องสนเวลโอเคสากกระเบือมาตีหัวตีหัว สีสวยด้วย ส้มปี๊ดเลยนะครับตัวนี้ ต้องชื่อว่ายูสุ <laughs> ตอนนี้เขาฮิตอยู่ส้มยูสุ เร็วโอ้ยหลับยากมากเฮ้ยเรียบร้อยอ่าได้ละเบอร์รี่ เบอร์รี่สีม่วงมีเยอะอยู่จัดใส่เข้าไป กินแล้วครับตอนนี้ ระหว่างรอก็เอาที่ขี่ไปด้วยเลยเดี๋ยวได้ขี่กลับบ้าน ฟิโอเมีย saddle ของน่าจะพอ ฟิโอเมียอยู่นี่อ่ะได้ละ เรียบร้อยครับจับได้พอดี อ่าโอเค น้ำหนักมาแค่สองร้อยกว่าเลือดแปดร้อย เติมที่ขี่ไปก่อนงั้นต้องให้วิ่งตามอ่ะ ไปพวกเรากลับกัน เป่าเตรียมพร้อมลุยไปด้วย จะได้ทำการระวังตัว ต้องลงตรงนี้หรือเปล่า นี่ลงตรงนี้จะมาถึงบ้าน เร็วเร็วเร็วโอเคจ้าจ้ามา จ้าจ้ามกลัวความสูง ไม่ค่อยกล้าโดด นี่มาถึงแล้วเรียบร้อย ไอหมูยังไม่มานะครับตอนนี้ ทีนี้ผมสร้างบ้านตรงนี้ต่อเลยแล้วกัน เอาให้เสร็จ นี่ก็จะมียื่นหน้าไปสักนิดนึงให้มันเป็นแบบ ระเบียงสวยๆ แล้วก็ตัววอตัววอได้น้อยมาก สงสัยวันนี้อาจจะยังไม่เสร็จ แหม แต่ถ้ายังไม่เสร็จมันก็คาใจอีก ต้องเอาให้เสร็จดิ อ่ะ ยื่นในนี้ไปก่อน แล้วก็ วอทั้งหมดหกอัน เดี๋ยววอนี่มันจะลงยากหรือเปล่าเนี่ย ภาคนี้มันสามารถ flip ได้ทุกคน เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูนะครับ อ่า ก็ไม่ยากมาก แล้วก็ flip ก่อน โอเค ทีนี้สบายเลย ง่ายๆ ด้านนี้ เอาเป็นหน้าต่างไหม หน้าต่างก่อน ฝั่งนี้ก็หน้าต่าง อ่า เรียบร้อย ทีนี้ก็เป็น wall ธรรมดา จริงๆจะเอาให้มันออกไปก็ได้ อ่ะ หมดแล้วนะครับ ผมต้องไปฟาร์มเพิ่ม ไอ้จุดที่มีไม้ก็ดันแบบอยู่ไกลบ้านนั่นเหลือเกิน ก็เลยทำให้สร้างลำบากไปนิดนึง เดี๋ยวมันจะเก็บไม้ไปแบบเยอะๆเลยทีเนี้ย ฟาร์มเอา ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ นี่อะไรวะ อันนี้ bug ทำไมมึงยังปล่อยให้มีสภาพ bug ๆแบบนี้เกิดขึ้นมาได้วะเนี่ย มึงพัฒนาเกมมากี่ปีเนี่ย สับมาอีกต้นหนึ่ง โอเค เรียบร้อย ยังไม่หมด เอาอีก ยังไม่พอเว้ยวันนี้ วันนี้เอาแบบหนักๆ เออ ก็วาง foundation แค่ชั้นเดียวก็พอมั้งไม่งั้นของไม่พอแน่ เดี๋ยวตัวหลังคาน่าต้องใช้หก เดี๋ยวเราต้องเตรียมของไว้เลย เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเราขาดอะไรบ้าง โอ้ยตัวนี้ให้เยอะมาก น้ำหนักเยอะเลยครับ ทีนี้น้ำหนักเกินเลย ลองดูหน่อย หลังคาตอนนี้ได้สิบห้า เอาหกครับ แล้วก็ตัววอ ตัววอได้สิบสี่ ประตูหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือวอไปเลย โอเค น้ำหนักเพิ่มอีก เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็พอครับ กลับไปสร้างได้แล้ว เอาละครับ กลับมาถึงเรียบร้อย เอาไอ้หมูยัดใส่บ้านเลย <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ก็มันจะต้องมีวอลอันหนึ่งที่เราจะต้องเปิดได้ครับ มันจะได้ขนพวกหมูหมากาไก่เราออกมาได้นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างก่อน อ่า เรียบร้อย เนี่ยข้างหลังเนี้ย นี่นี่นี่ข้างหลังนี่ต้องเอาแบบเปิดได้ไปเลย เปิดได้กี่อันดีวะ เปิดได้หมดเลยแล้วกัน ด้านหลังเนี้ย โอเค นี่ธรรมดา ฝั่งนี้ เฮ้ย ฝั่งนี้ต้องเป็นหน้าต่าง ลืม อ่า เรียบร้อย ทีนี้ปิดเลยครับ ปิดหลังคาเรียบร้อยเลย จัดมา เฮ้ย นี่ตกลง ตกลงกูวาง foundation เท่าไหร่วะเนี่ย เอ้า กูวาง foundation เก้าอันเหรอ ไม่พอครับ ตอนนี้ต้องเอา ceiling เพิ่ม โอ้ ceiling เพิ่มไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่าดันไปเอาสร้างอย่างอื่นไปแล้ว นี่มันออกรูได้ไหมเนี่ย ออกรูไม่ได้ก็ต้องออกทางนี้ทางเดียวที่เราทำเอาไว้ นี่เออเป็นทางเข้าของหมูหมากาไก่นั่นเองนะครับว่าจะเอาไปยืนตรงระเบียงก็คงจะแบบเอาไปยืนตรงระเบียงไม่ได้แน่ๆดูเหมือนว่าพื้นที่เราจะแคบเกินไปครับทุกคนถ้าเราทำแบบนี้มันต้องต่อตรงเนี้ยขึ้นไปอีกอันนี้เก็บก่อนแล้วกัน เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะลงจอดไม่ได้เท่ากับว่ามันจะติดหัวตลอดเวลาเราต้องลงวอลตรงนี้เพิ่มอีกหลังคาที่เหลือเราก็จะปิดไปแบบนี้นะ อ่าได้โยเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูข้างหน้านี้เป็นไงบ้าง นี่ครับมันก็เหมือนกับว่ามันมีสองชั้นแล้วมีระเบียงแต่เราต้องปรับแต่งนิดนึงคือถ้าไม่เป็นแบบนี้แล้วไอหมูพวกนั้นมันอยู่กันไม่ได้เลยนะครับอ่ะก็เป็นว่า part นี้นะครับน้องๆพี่ก็จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันยังไงชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กำลังใจกันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ